กินกล้วยดิบปวดท้องร้องโอ้ย เคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกดึงกระดิ่งประตูกริ๊งกริ๊งกริ๊งมองลอดดูที่รูกุญแจยกกลอนประตูแล้วเข้าไปในบ้าน สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยวัด วัดเก่าเวียงงามนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ อ่า ที่ สามสิบสาม แล้วนะคะ อ่า วันนี้คุณครูก็มาสอนเรื่องวัดเหมือนเดิม วัดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจทาง อ่า ของมนุษย์ทุกคนนะคะ ถ้าเราเข้าไปในวัดก็จะมี อ่า ก็จะ